แตกต่างไม่แตกต่างเห็นนะตะลึงเลยเห็น
ตะลึงเลยใช่ไหม
ตะลึงเพราะอะไรเห็นในคลิปเขาเมื่อคืนนี้อุ้ยไม่รอยายเลยเหรอ
<chuckles>
<laughs> ไม่รอยายเลยเหรอดอกไม้
เหรอ <chuckles>
<laughs> ตะลึงนะเพราะว่าเห็นมันสวยมากไง
เออ ใช่
ตอนเราไปมันยังไม่บานเนาะมันบานอยู่มันนิดๆแต่ตุมๆอยู่
เออตอนไปยังตุ มๆอยู่ เออ
แต่กลับมาโอ้โหบานทุกดอกเลยค่ะไม่เหลือสักกระดอกเลยค่ะ
เออ เออ <chuckles>
ไม่เหลือตุมๆให้ดูเลยนะคะ
แล้วเขาจะมีมาลงใหม่หนึ่งอันหลังแม่สมอนตุมๆอยู่เห็นไหมสีเหลือง
เหรอ เออใช่ใช่ใช่นี่ไง
อันนี้เขาเอามาลงใหม่
ก็น่าจะบานวันที่9เนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยอันนี้น่าจะ
อันนี้เขาก็บอกว่าจะอยู่ถึงวันที่9ด้วย
เหรอ
อืม
มันก็บานไปเรื่อยๆไง
ใช่
อันนี้อันที่ข้างล่างมันยังไม่โตมันก็จะบานออกเรื่อยๆนี่ไงข้างล่างอ่ะ
อืมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าใครมาตอนนี้ก็จะสวยมากเลย
นี่แหละ
มันเพราะว่ามันเบ่งบานแต่ถ้าเป็นสาวก็สาวแรกแย้มเนาะ
ใช่บานเต็มที่นะคะ ใช่ค่ะสาวแรกแย้มนี่ดูเอาซะ <laughs> ใครไม่เคยเห็นสาวแรกแย้มก็ดูเอาตอนนี้นะคะ FC นะคะ
สาวแรกแย้มสาวแรกแย้ม
ป้าไทยบ้านบอกว่าสาวแรกแย้มนะคะ
นี่นะคะสิ นี่อีกมุมหนึ่งนะคะคุณบังออน
นี่นะคะ
แคปหน้าจอไปเลยแคปหน้าจอไปเลย
เอา อะไรสดเลยนะคะนั่นน่ะ
ไลฟ์สด
เอาไอ้เรา
เขาอยากดู
ยายก็คิดว่าถ่ายคลิป
เขาอยากดู
โอ้โหเราก็คิดว่าเพิ่นถ่ายคลิปเราก็แอปให้อย่างดีเต็มที่เลยนะคะ
แต่เขาอยากดูดอกไม้สวยๆตั้งแต่ป้าที่บ้านล้างห้องน้ำนะ
อ๋อห้องน้ำทำเข้าได้หรือยังคะ
ได้แล้ว
อ๋อห้องน้ำเข้าได้แล้วนะคะ
ป้าเป็นคนทำความสะอาดรับหน้าที่
นี่นะคะ FC ห้องน้ำก็เสร็จแล้วนะคะ
เลยนะคะ ดอกไม้เรามีหลายมุมนะคะ
มันมีหลายมุมหลายแจเด้อพี่น้อง
หลาย
โอ้เดี๋ยวเขาก็จะโรยหินอีกเหมือนอันนั้นเนาะ เนี่ยทำสวยมากเลยทางเดินนะคะชอบทางเดินมากเลยนะคะ ทางเดินสวยมาก คิดไม่ถึงว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้
จะเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ใช่ไหม
คิดไม่ถึงจริงๆว่าที่นี่เราจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ละวันแต่ละวันนี่โอ้โหความเปลี่ยนแปลงเยอะเร็วมากๆเลยแต่ละวันจะมีอะไรใหม่ๆอัปเดตให้ดู
ใช่ไหม ใช่ไหมนิกกี้
นิกกี้
ออกมาออกมานิกกี้ออกมาออกมา
นิกกี้ นิกกี้ พี่เสือให้ไก่หน่อยแล้ว มาเร็วมาเร็ว
กี้ นิกกี้ออกมา
นิกกี้นิกกี้
ไป แม่พันอะไรแล้วไป
นิกกี้นิกกี้ไม่ทันแล้วนั่น นี่นิกกี้มาแล้วนั่นน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวนสุข รอ FC มาเยือนมาชมนะคะตอนนี้ก็อยู่ ที่ทุ่งนาลุงพลนะคะ
สวัสดีค่ะแอสวานสวัสดี
สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะตอนนี้ก็ เราก็ไม่รู้จะพาเดินไปตรงไหนเพราะว่ามันไปตรงไหนไม่ได้แล้วนอกจากตรงนี้นะคะเพราะว่ามันสวยที่สุดแล้วนะคะ FC นะคะ
ไม่มีใครเดินเลยค่ะยังเขาเดินบน นี่ทางมัน
เขามีทางให้เดินนะคะ ไม่มีใครเดินตรงไหนนะคะมีทางให้เดินนะคะ เพราะว่าเขาทำถนนไว้ให้เดินแล้วนะคะนี่ เดินข้างล่างไม่ได้มันแฉะนะคะ
น้ำเนาะเนี่ยนี่มันดูใกล้ๆมันจะเริ่มฟื้นแล้ว
ดอกที่ว่าในซุ้มประตูก็สวยมากเลยนะคะ FC สวยสุดๆเลยนะคะ คิดไม่ถึงเลยนะคะ ว่าจะสวยขนาดนี้นะคะ FC
น้องชโมแดง
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ อัปเดตสวนสุขให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่มันอย่างนี้ เดินมาตั้งแต่ตี 4ล้างห้องน้ำ
เดี๋ยวจะปล่อยคลิปให้ดูนะคะ FC
ก็ไปกวาดบน